สนับสนุนโดย บริษัทเคนเซ่นปลอดภัยจากแบคทีเรีย ไวรัส เชื้อรา ด้วยอาร์เมอร์เอทเพื่อคนที่คุณรัก
กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะกับช่วง
คันปากอยากดังครับ
ตอนนี้คนติดเชื้อโควิด สิบเก้า ทั่วโลก สิบสอง ล้านแล้วนะฮะแล้วก็จะไต่ระดับไปเรื่อยๆนะฮะประเทศไทยเราโอเคนะฮะเพราะว่าป้องกันกันดี
โอ้โหเยอะเลย ครับ
แต่ต่างประเทศเขาไม่ได้ป้องกันเหมือนบ้านเรานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่มันจะติดเนี่ยมันมีสูงนะที่อเมริกาไม่ใส่แมสเลยนะฮะไม่ใส่แมสนะฮะวันนี้นะฮะเราอยู่กับผลิตภัณฑ์กำจัดเชื้อแบคทีเรีย แล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่จะป้องกันโควิด สิบเก้า ด้วยเช่นเดียวกันนะฮะ
ครับ
ที่หลายคนอยากได้นะหลายคนบอกสอบถามมาเยอะ แล้วก็เดือนหนึ่งเนี่ยซื้อกัน สองพัน ขวดเลยทีเดียวนะฮะต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าเป็นกระแสตอบรับที่ดีมากๆเลยวันนี้มาพร้อมโปรโมชั่นพิเศษนะครับซื้ออาร์เมอร์เอกนะคุณผู้ชมนะฮะขนาดนะหกสิบมิลลิลิตร นะสามขวดนะแถมฟรีนะฮะซื้อ สาม แถม สอง นะคุณผู้ชมนะเป็นเจลนะคุณผู้ชมนะเป็นเจลแอลกอฮอล์นะเก้า เก้า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะอันนี้ให้ฟรีอีก
ครับ
สอง ขวดในราคาเพียง หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะฮะอ่ะมากันต่อเลยนะฮะสำหรับอีกโปรหนึ่งนะคุณผู้ชมนะและถ้าเกิดใครนะฮะซื้อ Armor Egg นะขนาด สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร สอง ขวด แถมฟรี Armor Egg ขนาดเล็ก แล้วก็เจลนะฮะเจลล้างมือ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ให้ฟรีอีก สอง ขวดนะฮะจากราคาปกติเนี่ยต้องบอกไว้ก่อนว่ามันแพงมากลดพิเศษเหลือเพียง สามพันหกร้อย บาทนะฮะแล้วมากันที่โปรสุดคุ้มโปรที่ สาม กันเลยซื้อ Armor Egg ขนาด สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร สาม ขวดก็คือขวดใหญ่ สาม ขวดนี่นะคุณผู้ชมนะฮะสามแถมสามนะฮะก็จะแถมเจลล้างมือนะฮะ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ให้ให้ฟรีนะคุณผู้ชมนะสองขวดแล้วก็เป็นนี่เลยนะปืนนะฮะปืนนาโนใช่ไหมปืนสเปรย์นาโนเนาะคุณผู้ชมนะหนึ่งเครื่องนะมูลค่ากว่า
ใช่ครับ อืม
สองพัน บาทเฉพาะของแถมนี่ก็ไม่รู้จะคุ้มยังไงแล้วคุณผู้ชมนะฮะ
เยอะเลย
ในราคาเพียง ห้าพันสี่ร้อย บาทสนใจสั่งซื้อโทรมาได้เลยคุณผู้ชมนะใครที่กลัวโควิด สิบเก้า ใครที่อยากจะดูแลตัวเองให้ห่างไกลกับโรคพวกนี้นะฮะ ศูนย์ สอง เก้า สาม หนึ่ง สาม เจ็ด ห้า ห้า ย้ำกันอีกรอบนะครับ ศูนย์ สอง เก้า สาม หนึ่ง สาม เจ็ด ห้า ห้า นะครับ คุณหมีปาฏิหาริย์ละครวายนะฮะเขาบอกหมัดแรกของช่องสามส่งอินสารินประกบคู่กับน้องจ๊อบครับ
เป็นเรื่องแรกเลยที่เอากระแสวายมาจับกระแสของช่องสามครับคุณหมีปาฏิหาริย์เตรียมเป็นหมัดแรกของช่องสามครับที่ลุยตลาดละครซีรีส์วายที่กำลังตอนนี้สร้างเม็ดเงินจำนวนมหาศาลให้กับหลายช่องแล้วแก่อุตสาหกรรมบันเทิงไทยกับช่องละครที่อยู่มากมายในขณะนี้นะครับซึ่งป้าแจ๋วยุทธนาเนี่ยนะครับก็เพิ่งจะโพสต์ภาพการ
อืม
fitting ละครเรื่องใหม่ที่ชื่อว่าคุณหมีปาฏิหาริย์ออกมาในวันที่เก้ากรกฎาคมที่ผ่านมา โดยเป็นภาพนี้เลยครับ ภาพของสองนักแสดงนำเรื่องอย่างคุณอินสาริน และจ๊อบทัชพลครับ ที่มารับบทเป็นนัทและเก้าหู้ เป็นสองนักแสดงสองบทบาทในเรื่องนี้ ถือว่าเป็นตัวละครที่เป็นละครนำของ แอล จี บี ที คิว ครั้งแรกบนจอช่องสาม ซึ่งตัวละครนี้มาจากบทประพันธ์ชื่อเดียวของปราบนะฮะ ที่มีว่าด้วยเรื่องเหนือจริงระหว่างนัทเด็กหนุ่มคนหนึ่งผู้เป็นเจ้าของเต้าหู้ตุ๊กตาหมีสีขาวตัวใหญ่ ที่จู่วันหนึ่งเนี่ยก็กลายมาเป็นร่างเป็นมนุษย์ไร้ความทรงจำเรื่องราวน่าสนใจมาก จะสนุกขนาดไหนต้องไปรอดูนะครับ ส่วนทางด้านนักแสดงนำสองคนนี้ก็ถือว่าเป็นนักแสดงเลือดใหม่ของช่องสามทั้งคู่เลย อย่างอินสารินที่มีผลงานอย่างฟากฟ้าคีรีดาวมาก่อนหน้านี้ แล้วก็อีกหนึ่งคนคือคุณจ๊อบทัชพลครับที่เคยเล่นแท่นนักแสดงนำมาแล้วในละครระบำเมฆซึ่งจากเสน่ห์การแสดงของทั้งคู่พบว่าถ้ามาเจอกันเนี่ยเขาบอกว่าดีกรีน่าจะเข้ากันอย่างแน่นอนต้องรอติดตาม
ก็เป็นการบุกตลาดตลาดวายนะฮะไม่ใช่ตลาดวายหมายความว่าคนไม่ขายแล้วนะฮะตลาดกลุ่มวายนะฮะก็ไปแข่งกับไปแข่งกับแกมมี่นะฮะเพราะแกมมี่ก็จะมีกลุ่มวายเยอะนะฮะก็ช่องสามก็เริ่มเปิดแล้วแล้วเดี๋ยวก็จะมีณเดชน์กับน้องโบเมลดาอันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับละครหมอลงหมอลำด้วยนะฮะ
ครับ สาววายอืม ครับ อืม
นักแสดงจากซีรีส์ดังของอเมริกานะฮะกรีนะฮะเคยดูไหมกรีซีรีส์
ครับ
เป็นละครเพลงนะเป็นกับเพลงด้วยแล้วก็เป็นเรื่องราวของในโรงเรียนด้วยแล้วก็มีการเต้นการ cover เพลงต่างๆนะฮะชื่อนายานะฮะคุณผู้ชมหายตัวนะฮะคาทะเลสาบที่แคลิฟอร์เนียนะเจ้าหน้าที่ก็เร่งค้นหาเขาบอกหามาสองวันแล้วยังไม่เจอเลยนะฮะ
นายาริเวราเนี่ยนะครับเป็นนักแสดงสหรัฐอายุ
ว่า
สามสิบสาม ปีที่มีชื่อเสียงจากเรื่องนี้เลยเรื่องเกรย์หายตัวไปจากทะเลสาบไพรูที่ตั้งอยู่ทางใต้ของรัฐแคลิฟอร์เนียสหรัฐครับขณะว่ายน้ำกลางทะเลสาบอยู่ทีนี้ทางด้านของเจ้าตำรวจนะครับของสหรัฐเองรัฐแคลิฟอร์เนียบอกว่าเมื่อไปถึงที่เกิดเหตุก็พบเรือลำเช่าลำหนึ่งเนี่ยลอยอยู่กลางทะเลสาบและและมีเด็กชายสี่ขวบซึ่งเป็นลูกชายของเขาเนี่ยอยู่บนเรือแต่ว่าไม่พบว่านักแสดงสาวคนนั้นอยู่ที่ใดตำรวจรายนี้ก็เผยว่าหลังจากที่แล่นเรือออกไปกลางทะเลสาบกับลูกชายได้สามชั่วโมงเนี่ยเรืออีกลำก็เห็นว่าเรือลำนี้กำลังแล่นอยู่โดยมีเด็กชายคนดังกล่าวนอนหลับอยู่บนเรือแต่เหตุนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่จึงเริ่มนะฮะในการค้นหาทางอากาศและก็ใต้น้ำกับทีมนักประดาน้ำแต่ตอนนี้ยังไม่พบเลยว่าอยู่ตรงไหน
สองวันแล้วนะคุณผู้ชมนะกรีซีรีส์นี้มันดังนะก่อนหน้านี้ก็มีนักแสดงหนุ่มคนหนึ่งนะที่ก็อยู่ในซีรีส์ที่เขาเล่นเนี่ยนะเป็นเพื่อนเขาเนี่ยแหละ
ครับ ครับ
ก็เสพยาแล้วก็เสียชีวิตนะฮะก็ร้องห่มร้องไห้กันหมดเลยแล้วก็กรีนี้ก็มีจัดคอนเสิร์ตด้วยนะ
อืม ครับ
มีคอนเสิร์ตมีการขาย ดี วี ดี บูลงบูเลด้วยกับสำหรับภาพคอนเสิร์ตของกรีด้วยแล้วก็สร้างนักแสดงเข้ามาถ้าเกิดใครได้ดูเพลง
อ๋อ ครับ
เอ็ม วี ของ Katy Perry อันเก่าก็คือ Last Friday Night ก็จะมีนักแสดงนำอีกคนหนึ่งที่เล่นกรีเนี่ยก็อยู่ในใน เอ็ม วี นี้ด้วยเช่นเดียวกันนะฮะเคยดูไหมคะซีรีส์ต่างประเทศ
อืมครับ ไม่ ไม่เคยดูเรื่องเกรซ
ดูแต่หนังตะลุงเหรอคะ
หนังตะลุงอย่างเดียวครับ
หนังตะลุงนะฮะคุณผู้ชมนะฮะวันนี้เวลาหมดแล้วต้องขอขอบคุณอาร์เมอร์เอคุณผู้ชมนะกับโปรสุดคุ้มของเรานะคุณผู้ชมนะวันนี้นะฮะต้องบอกไว้ก่อนเลยนะว่าหลายคนเรียกร้องมานะเรามีเจลนะ เก้า สิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ป้องกันเชื้อโควิด สิบเก้า ด้วยเช่นเดียวกันจากราคาปกติ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ลดพิเศษนะในรายการนี้รายการเดียวเหลือเพียง หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาท จาก หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เหลือ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทนะสนใจสั่งซื้อมาได้เลยพร้อมโปรต่างๆของเราเยอะแยะมากมายได้เลยนะคุณผู้ชมนะซื้อสามก็คืออาร์เมอร์เอ็กหกสิบ มิลลิลิตร นะสามขวดนะซื้อสามแถมสองก็คือตัวเจลตัวตัวอีกขวดหนึ่งนะฮะอันนี้แถมฟรีให้ด้วยในราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะส่วนอีกโปรหนึ่งคุณผู้ชมนะสำหรับขนาดอาร์เมอร์เอ็กนะฮะซื้อสองแถมสามนั่นก็คือนะขนาด สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะฮะสองขวดนะฮะอันนี้ซื้อแล้วก็จะแถมนะตัวเล็กให้ขวดเล็กให้อีกหนึ่งขวดนะฮะแล้วก็เจลล้างมือนะฮะ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ให้ให้ฟรีอีกสองขวดนะฮะ
ครับ
มูลค่าเพียง สามพันหกร้อย บาทส่วนโปรสุดท้ายคุณผู้ชมสุดคุ้มเลยทีเดียวนะฮะซื้อสามแถมสามนะฮะก็คืออาร์เมเอขนาด สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร สามขวดนะแถมฟรีนะฮะเจล เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ให้ฟรีอีกสองขวดแล้วก็ปืนนาโนนะคุณผู้ชมนะให้ฟรีอีกด้วยเฉพาะของแถมนี่ก็ สองพัน กว่าบาทครับไปเรียบร้อยแล้วนะฮะวันนี้ใครสนใจนะสามารถที่จะโทรมาสั่งซื้อได้เลยกับสินค้าขายดีนะฮะป้องกันเชื้อโควิด สิบเก้า ศูนย์ สอง เก้า สาม หนึ่ง สาม เจ็ด ห้า ห้า ย้ำกันอีกรอบนะครับ ศูนย์ สอง เก้า สาม หนึ่ง สาม เจ็ด ห้า ห้า วันนี้เวลาหมดแล้วเราสองคนพร้อมทีมงานแล้วก็กระเทยข้างในต้องลาไปก่อนพบกันใหม่วันจันทร์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ